ในที่สุดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศสิงคโปร์ก็ได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ติดตามบรรยากาศกับคุณกิติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณรายงานส่งตรงจากสิงคโปร์ค่ะ
การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศสิงคโปร์วันแรกได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ได้กล่าวเรียกร้องให้บรรดาสมาชิกอาเซียนต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดมากกว่าที่เคย ภายใต้สถานการณ์ที่ท้าทายในโลกในปัจจุบัน ขณะที่นายกรัฐมนตรีของไทยครับก็ให้คำมั่นว่าไทยนั้นพร้อมที่จะรับหน้าที่ประธานอาเซียนในปีหน้า ส่วนบรรยากาศทั่วไปของที่ประชุมวันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศเป็นการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดยิ่งกว่า หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาครับ พิธีเปิดการประชุมอาเซียน Summit ครั้งที่ สามสิบสาม เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่นครับ โดยในวันนี้มีผู้นำจากทั้ง สิบ ชาติอาเซียน และเลขาธิการอาเซียนเข้าร่วม รวมถึงผู้นำของไทยอย่างนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เตรียมรับหน้าที่ประธานอาเซียนในปีหน้าดร.มหาเทโมฮัมหมัดที่เยือนสิงคโปร์ครั้งแรกนับตั้งแต่กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเมื่อเดือนพฤษภาคม ประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้ของฟิลิปปินส์และองซานซูจีผู้นำทางพฤตินัยของเมียนมาครับ แน่นอนครับว่าผู้ที่ขาดไปไม่ได้ก็คือนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงในฐานะเจ้าภาพนะครับ
Prime Minister, please.
โดยผู้นำสิงคโปร์ได้กล่าวในพิธีเปิดว่าความร่วมมือในระดับพหุภาคีระหว่างชาติอาเซียนมีความจำเป็นยิ่งกว่าที่เคยครับเนื่องจากสถานการณ์ท้าทายที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
Your Majesty, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome to Singapore.
ที่มีประเทศมหาอำนาจบางชาติ เน้นการใช้อำนาจแต่เพียงฝ่ายเดียวจนโลกเสี่ยงที่จะกลับไปแบ่งฝัก
First of all, I wish to express my deepest appreciation to my ASEAN colleagues and partners
แบ่งฝ่ายกันอีกครั้ง
for your strong support
การเข้ามาของเทคโนโลยีดิจิทัล
for Singapore's chairmanship.
การก่อการร้ายไปจนถึงภาวะโลก ร้อนครับ
It has been a busy and
นอกจากนี้เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าในการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันของผู้นำทั้ง สิบ ประเทศ ปรากฏว่าเป็นอีกครั้งที่ไม่มีการจับมือไขว้กันตามสไตล์อาเซียนเหลือเพียงแค่ การโบกมือเป็นเวลาแค่ไม่กี่
Please start waving. Thank you.
วินาทีเท่านั้นครับ
Please continue to wave so that we can.
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เตรียมจะรับหน้าที่ประธานอาเซียนจากสิงคโปร์ในวันพฤหัสบดีนี้ได้กล่าวให้คำมั่นระหว่างการประชุมสุดยอดด้านธุรกิจและการลงทุนเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาว่า
หรือการลงทุนมากที่สุดในโลก
ไทยจะมุ่งสู่อาเซียนที่เป็นหนึ่งเดียวก้าวไปด้วยกันอย่างยั่งยืนเข้มแข็งและครอบคลุมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและมองไปสู่อนาคตด้วยกันครับ
นี่ก็คงไม่ใช่เป็นแค่ความเห็นของผมเองนะครับ สิ่งต่างๆที่ผ่านมา ก็สามารถจะเป็นที่ยืนยันได้ว่าคำกล่าวเหล่านี้ว่า
การประชุมอาเซียน Summit ครั้งนี้จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้าซันเทคซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมอร์ไลออนสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ครับที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากด้วยเหตุนี้ทางรัฐบาลสิงคโปร์จึงต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยมากเป็นพิเศษในระดับเดียวกับการพบกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับคิมจองอึนเมื่อช่วงกลางปี โดยเฉพาะในวันนี้ครับที่มาตรการต่างๆมีความเข้มงวดขึ้นกว่าช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่ถนนโดยรอบที่มีการปิดการจราจรหนึ่งเส้นทางสำหรับให้ผู้ร่วมประชุมอาเซียนซัมมิตใช้เท่านั้น มีการติดป้ายเตือนเพื่อบอกว่าบริเวณนี้เป็นเขตพื้นที่กิจกรรมพิเศษ และระบุข้อห้ามต่างๆ ทางเข้าออกที่ปิดเหลือเพียงจุดเดียว ทุกคนรวมถึงสื่อมวลชนต้องผ่านการตรวจอาวุธทุกครั้ง ไปจนถึงสีสันอย่างการใช้หุ่นยนต์ตำรวจตัวนี้ครับ เอามาตรวจการ โดยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยโดยอัตโนมัติครับ การประชุมอาเซียนซัมมิตในวันพรุ่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการพบกันระหว่าง สิบ ชาติอาเซียนกับประเทศคู่เจรจานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจีน อาเซียนญี่ปุ่น อาเซียนเกาหลีใต้ และอาเซียนรัสเซียครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งการประชุมที่เราจะต้องจับตากัน นั่นก็คือการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซบครั้งที่สอง หรือว่าความตกลงพันธมิตรทางการค้าระดับภูมิภาค ระหว่าง สิบ ชาติอาเซียนกับ หก ประเทศคู่เจรจาซึ่งเราต้องมาดูกันนะครับว่าการเจรจารอบล่าสุดนี้จะให้ผลความคืบหน้าทำให้อาเซบเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นหรือไม่ และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่เกิดขึ้นในวันแรก ช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ